กองทัพ Honda Civic ด้านหลังอ้อยเลย เอามาทำโปรโมชั่นสุดพิเศษ ดอกเบี้ยว้าวๆนะ อ้อยให้ 2.99% ที่ 7 ปีนะคะ บอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆ ประหยัดดอกเบี้ยไปกว่า 200,000 บาท คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ
รถดี ราคาเด่น เน้นบริการ Line @nattaauto
สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับอ้อยอีกแล้วค่ะ กับกองทัพ Honda Civic ด้านหลังอ้อยเลย เอามาทำโปรโมชั่นสุดพิเศษบอกเลยว่าพิเศษมากๆเลยนะคะสำหรับลูกค้า ตอนนี้นะคะใครที่อยากได้ดอกเบี้ยว้าวๆนะ อ้อยให้ 2.99% ที่ 7 ปีนะคะ บอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆแล้วที่สำคัญค่ะ Civic FC ที่ร้านอ้อยนะคะ มีให้เลือกเยอะมากๆเลยตั้งแต่ 1.5 Turbo 1.8 EL มีให้ครบหมดเลยเกือบทุกสีทุกรุ่นเลยนะคะ ใครที่กำลังมองหาหรือเป็นสาวก Honda นะคะอ้อยบอกเลยว่ามาที่อ้อยไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ อันนี้เอามายกตัวอย่างให้ดูด้านหลังอ้อยที่ 6 คันนะคะ เรามาดูกันที่คันแรกกันก่อนเลยค่ะ Honda Civic FC ปี 2019 นะคะ ราคาขายค่ะ 799,000 ค่ะ จากเดิมนะคะ ผ่อนที่ 14,808 บาทนะคะ ดอกเบี้ย 2.99 ค่ะ เหลือเพียงแค่ 12,309 บาทค่ะ บอกเลยว่าเซฟดอกเบี้ยไปตลอดอายุสัญญานะคะ 200,000 กว่าบาทค่ะ คุ้มค่ามากๆเลยนะคะ มากันที่คันที่ 2 เลยค่ะ 1.5 Turbo RS เช่นกันค่ะ คันนี้เลขไมล์น้อยๆ ไมล์เพียงแค่ 8,000 กว่ากิโลเมตรค่ะ ราคานะคะ 899,000 บาท ปี 2021 ค่ะ จากเดิมนะคะ ผ่อนที่ 16,602 บาทนะคะ ดอกเบี้ย 2.99 ค่ะ เหลือผ่อนเพียงแค่ 13,850 บาทค่ะ ประหยัดดอกเบี้ยไปตลอดอายุสัญญาถึง 236,208 บาทเลยค่ะ คุ้มมากๆเลยนะคะ ใครที่กำลังมองหายังไม่หมดแค่นั้นค่ะ ด้านหลังอ้อยค่ะ สีน้ำเงินสวยๆเลยค่ะ เพื่อนๆค่ะ สีนี้หายากมากๆเลยนะคะ ใครที่ชอบนะคะ จัดทรงลงล้อซิ่งๆนะอ้อยบอกเลยว่าเอาสีนี้ไปแต่งนะไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ เป็น Honda Civic ปี 2020 ค่ะ ราคาค่ะ 769,000 บาทนะคะ จากเดิมผ่อนที่ 14,205 บาทนะคะ เหลือผ่อนเพียงแค่ 11,846 บาทค่ะ ประหยัดดอกเบี้ยนะคะ ไปถึง 22,153 บาทเลยค่ะ มากันที่คันต่อไปเลยค่ะ เป็น Honda Civic FC 1.8 EL เช่นกันนะคะ คันนี้ปี 2020 ค่ะ จากเดิมนะคะ ผ่อนที่ 14,205 บาทค่ะ เหลือเพียงแค่ 846 บาทค่ะ ประหยัดดอกเบี้ยไปกว่า 200,000 บาทเช่นกันค่ะ คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะคะ โปรโมชั่นมีจำนวนจำกัดนะคะอ้อยบอกเลยสำหรับลูกค้านะคะ ที่ออกรถภายในเดือนกรกฎานะคะ แต่ใครที่กำลังมองหารถสวยๆช้าไม่ได้แล้วค่ะ มากันที่คันต่อไปกันเลยนะคะ คันนี้จัดทรงลงล้อมาซิ่งๆเลยออกไปคือหล่อแล้วหล่อเลยนะ ราคานะคะอยู่ที่ 769,000 บาทเช่นกันค่ะ จากเดิมนะคะผ่อนที่ 14,252 บาทค่ะ เหลือผ่อนเพียงแค่ 11,846 บาท ประหยัดดอกเบี้ยไปกว่า 200,000 บาทเช่นกันเลยค่ะ มากันที่คันสุดท้ายกันเลยนะคะ คันนี้ค่ะ ราคาเพียงแค่ 769,000 บาทเช่นกันค่ะ ปี 2021 นะคะ สีดำสวยๆเลยค่ะเพื่อนๆ จากเดิมนะคะ ผ่อนที่ 14,252 บาทค่ะ เหลือเพียงแค่ 11,846 บาทนะคะ ประหยัดดอกเบี้ยไปกว่า 200,000 บาท คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ save ดอกเบี้ยแบบสุดๆ 200,000 กว่าบาทจะหาที่ไหนดอกเบี้ยนี้นะคะ คุ้มกว่าป้ายแดงด้วยซ้ำนะ ถ้าถามส่วนตัวอ้อยนะ แล้วยังมาพร้อมกับโปรโมชั่นสุดพิเศษอีกมากมายเลยค่ะ ใครอยากผ่อนสบายๆเนี่ย 2.99 รับไปเลย หรือใครอยากขับก่อนผ่อนทีหลัง ขับฟรีไปเลยค่ะ 90 วันนะคะ ดอกเบี้ย 0% เราก็มีให้เช่นกันนะคะ พร้อมกับการรับประกันตัวรถนะคะ 1 ปี 20,000 กิโลไปเลยค่ะ ลูกค้าค่ะ ไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนในประเทศไทยเลยนะคะ สามารถซื้อรถกับณัฎฐาออโต้ได้เลยค่ะ เรามีบริการจัดไฟแนนซ์นอกสถานที่นะคะ ส่งรถให้ฟรีกันถึงหน้าบ้านเลย ใครที่ดูคลิปนี้แล้วนะคะ ช้าอดหมดนะ บอกเลยว่าวัตถุไปไว ไปไวมากๆทุกคันเลยค่ะ สามารถโทรหรือคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะคะ บ๊ายบาย
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพมากกว่าหมื่นคัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.